อาเซียนเข้าสู่พม่าเนี่ยซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ย บริษัทสี่แสงการโยธาก็ได้มา
อืม
ได้สัมปทานพัฒนาเส้นทางจาก 18 กิโลเมตรเดิมที่จากเมียวดีไปยังกุติกนะครับซึ่งเมื่อเส้นทางนี้เสร็จเนี่ยการคมนาคมเชื่อมโยงระหว่าง พม่ากับไทยเนี่ยก็จะเป็นเส้นทางที่สะดวกจากเดิมเป็นทุกวันนี้เราต้องเข้าวันออกวันนะครับก็จะเป็นเข้าออกได้ทุกวัน
อืมเข้าวันออกวัน
ตัวเลขการค้าในช่วง ปี 55 ที่ผ่านมาเนี่ยก็ประมาณสัก 40,000 ล้านเพิ่มจากปี 54 เนี่ยประมาณ 80% ก็คือจาก 28,000 กว่าล้านนะครับซึ่งเป็นตัวเลขที่น่าสนใจซึ่งผมคิดว่าในปีที่เราเกิดอาเซียนเนี่ย AEC เนี่ยตัวเลขการค้าอาจจะมากกว่า 6 หรือ 70,000 ล้านหรืออาจจะถึง 80,000 ล้าน ในปี 58 นะครับทีนี้เส้นทางเชื่อมโยงตรงนี้นอกจากระบบโลจิสติกแล้วเนี่ยสองคือครับของเรื่องของคน นะครับเรื่องของการพัฒนาคนซึ่งแน่นอนเรื่องพื้นฐานที่จะต้องรู้คือเรื่องของภาษานะครับเรื่องกับการเข้าใจ วัฒนธรรมอย่างของพม่าเนี่ยซึ่งบางทีเราอาจจะรู้จักแต่เรา อาจจะไม่เข้าใจคำว่ารู้จักนี่มันอาจจะผิวเผินมันจะต้องเข้าใจ และเข้าใจอย่างลึกซึ้งนะครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ในอนาคตเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของ ประโยชน์ในเชิงของการที่จะทำธุรกิจด้วยกันนะครับซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ย สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่า ไทยกับพม่าเนี่ย เวลานี้คนพม่าเนี่ยเข้ามาอยู่ประเทศเราเยอะไม่ว่าจะเรื่องของการ ขายแรงงาน หรือว่าเรื่องของ เข้ามาทำงานในประเทศไทยนะครับคนเหล่านี้เนี่ยเข้ามาอยู่ประเทศไทยประมาณ ในช่วง 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ย2 หรือ 3 ล้านคนนะฮะ ซึ่งคนเหล่านี้รู้จักประเทศไทยดีมาก
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษาขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมและเข้าใจคนไทยอย่างดีนะครับแต่เวลานี้ถามว่าคนไทยในประเทศไทยเราเองเนี่ยรู้จักเขาดีขนาดไหนเนี่ยซึ่งผมคิดว่าเรายังรู้จักเขาน้อยมาก
อืมสองสาม ไทยรู้จักเขาไหม
ดียังไม่ต้องพูดถึงนะในกลุ่มคนก็มีอยู่ส่วนหนึ่งที่รู้จักเขาดีครับแต่โดยรวมเนี่ยผมยังเห็นว่า เรารู้จักเขาน้อยมากนะครับแต่อีก2 ปีข้างหน้าเราจะเปิด AEC เนี่ยผมมองว่า คนไทยก็ยังให้ความสำคัญกับเรื่องเหล่านี้น้อยเพราะในวิถีชีวิตก็ยังไม่ค่อยมาส่งผลกระทบการจัดเสวนาในเรื่องการให้ความรู้ไม่ว่าจะเรื่องของทางเศรษฐกิจวัฒนธรรมหรือสังคมเนี่ย คนมักจะไม่ค่อยให้ความสำคัญ นะครับต้อง เชิญชวนต้องอะไรซึ่ง ผมคิดว่าในอนาคตจากนี้ไปเนี่ยถ้าเรายังปล่อยปละละเลยไม่ให้ความสำคัญเนี่ยนะเราก็อาจจะเสียประโยชน์จากการเป็นAEC ด้วยเพราะว่าอย่าลืมว่าประเทศรอบบ้านเราไม่ว่าจะเป็นเขมรลาวเวียดนามหรือประเทศต่างๆเนี่ย ผมว่าประชาชนในประเทศเรารู้จักประเทศไทยดี แต่ประชาชนคนไทยเนี่ย อาจจะไปรู้จักกับประเทศที่อยู่ไกลเรามาก เพราะเรามีปฏิสัมพันธ์ในช่วงก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น อเมริกาหรือในยุโรปเอง แต่กับเพื่อนบ้านเนี่ยผม คิดว่าเรายังรู้จักเขาน้อย
น้อย
เช่น
ค่ะ
เราไปพม่าเนี่ย นะฮะ
อืม
ผมเข้าไปพม่าพอเขามองปุ๊บเขาเห็นเราเป็นคนไทยเขาจะเริ่มต้นในการทักทายว่าสวัสดีครับ
อือฮึ
นะครับ แต่คนไทยเนี่ยพอเจอคนพม่าต้องถามว่าพูดไทยเป็นหรือเปล่า คนพม่าใช่ไหม ซึ่งมัน feeling ตั้งแต่เจอกันเนี่ยมันไม่เหมือนกันละนะพอเจอสวัสดีครับเนี่ยเรามีความรู้สึกคุ้นเคยแล้วแล้วเรื่องจากกันด้วยการคำว่าขอบคุณครับอย่างเงี้ยซึ่งผมว่าคนไทยที่ในพื้นที่ชายแดนเนี่ยโดยเฉพาะเจ้าที่ของรัฐเนี่ย
เรารู้สึก
มันเจอคนพม่ามันอาจจะเริ่มต้นด้วยการ พูดคำว่าเมงกะลาบาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้คนพม่ารู้สึกดีขึ้น รู้สึกมีความ
ภาษาเขาเรา
เป็นมิตรขึ้น นอกจากคำว่าพูดไทยเป็นหรือเปล่ามาจากพม่าใช่ไหมอย่างเงี้ยซึ่งผมคิดว่ามันเป็นความรู้สึกพื้นฐานที่ เหมือนกับเราไปในยุโรปนะแหมใครมาเจอเราสวัสดีครับนี่เราก็รู้สึก เราตัวมันก็ใหญ่ขึ้นนะรู้สึกเราก็มีความรู้สึกที่ดีกับคนที่ทักทายเรา ซึ่งผมคิดว่านี่เป็นเรื่องง่ายๆนะฮะแต่มันสามารถเปลี่ยนภาพลักษณ์
อือฮึ
ของความรู้สึกของคนไปได้นะครับซึ่งอันนี้ผมคิดว่าเป็นหัวใจสำคัญ ก็ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องการทำธุรกิจ